สปีดไปได้เลยค่ะ
พอยัง
เอาละค่ะ หินมันเยอะเขาเจ็บ เขาจะวิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่า มันไม่ใช่พื้นเรียบ พ่อบอกเมื่อวานอะไม่รู้โมเป็นไรกลับไปนอนเดี๋ยวผุดลุกผุดนั่งผุดลุกผุดนั่งแบบไม่นอนดีเลยอะตอนที่ไปบ้านนี้อะ
พะวงอะไรเงี้ย
ไม่ผุดแบบว่าอึดอัดอึดอัดแล้วก็ สงสัยเมื่อวานให้หินนั่นอะ กาแฟ
หันหน้าทางนี้
ปาท่องโก๋กาแฟ ปาท่องโก๋จิ้มกาแฟลืมไปว่าหมามันห้ามกินช็อกโกแลต กาแฟมันก็มาจากช็อกโกแลตเหมือนกัน
จะนอนไม่หลับ
ไม่ใช่ มันแบบผุดลุกผุดนั่งผุดลุกผุดนั่งแบบท้องดิ้นดิ้นน่ะพ่อบอกท้องมันกระตุกกระตุกกระตุกอ่ะ ไปอย่างนั้นนะสนุก
ครับ
เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ใช่ เรื่องที่ดินนะคะของคุณยายลอยนะคะ ตั้ง ยายลอยก็มาประกาศ และก็จะไม่อนุญาตให้หลวงปู่เณรคำเข้ามาดำเนินการอีกเนื่องจาก
อย่าบอกนะปันขึ้นบน
พี่พัดเดี๋ยวล้ม อย่าล้มอย่าล้ม ตรงนี้ดีกว่า ตัวโมลง เอาโมลงไหม
เบรกสองข้างเลยเบรกหลังเบรกขวาหนักกว่าเบรกหน้า เลย
กำลังไต่ลงมากำลังไต่ลงมา โจ้เป็นตัวนำ
แล้วก็ยางกันลมควัน
ส่วนอันนี้น้องโมอยู่ข้างหลังเลยไม่อนุมัติให้ซิ่งลงมาให้จูงเท่านั้น
ตอนนี้ปั่นขึ้นไปเอาถุงมือคุณหมอนะครับโดย นักกล้าตายนะครับ ดูว่าจะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ ขึ้นไหวไหมครับ
เจ๋งเจ๋ง สวยด้วย
โอ้โหไหวนะครับ
โม
ไหวอยู่นะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงครับนิดนึงนิดนึง
แล้ว
โอ้โหนะครับกำลังใจดีมากเลยนะครับสำหรับ02นะครับ
ไอ้ที่ปั่นน้อยกว่าเรา6 โลเนี่ยตอนนี้เราแกล้ง ปั่นน้อยกว่าเรา6 โลเราแกล้งให้เหนื่อย
ฮะ
ค่อยๆลงนะหินมันร้อย
เอ๊ะ
หินมันร้อยระวังนะ
ลงไม่ค่อยเท่าไหร่ พอได้
ไปติ๊กๆนะ
ค่ะ